สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องแนวคิดการเป็นผู้ประกอบการเกษตรที่ดี การในหัวข้อเรื่องการประเมินความพร้อมของผู้ประกอบการนะคะ เกี่ยวกับการประเมินความพร้อมของผู้ประกอบการนี้นะคะ เราจะพูดถึงสองประเด็น ก็คือบุคลิกภาพของผู้ประกอบการทางธุรกิจที่ประสบผลสำเร็จนะคะ และก็ในประเด็นของการประเมินความพร้อมของการเป็นผู้ประกอบการทางธุรกิจนะคะ อ่ะทีนี้มาดูประเด็นแรกกันเลยนะคะ จากรายงานการวิจัยของแมคคอลาดนะคะ บุคลิกภาพของผู้ประกอบการทางธุรกิจที่ประสบผลสำเร็จมีดังนี้นะคะ ก็คือเป็นคนที่ต้องการความสำเร็จนะคะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะ เป็นคนที่กล้าที่จะเสี่ยงนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองค่ะ เป็นคนที่มีแรงกระตุ้นและก็แรงผลักดันสูงนะคะ เป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ค่ะ เป็นคนที่มีความกระตือรือร้น เป็นคนที่มีทักษะในการบริหารจัดการนะคะ เป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และเป็นคนที่สามารถแก้ปัญหาได้ ไอ้นี้บุคลิกภาพที่ค้นพบจากงานวิจัยของแมคคอลาดนะคะ ซึ่งพบว่าคนส่วนใหญ่หรือว่าผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ก็ประกอบด้วยบุคลิกภาพเหล่านี้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูว่าการประเมินความพร้อมของผู้ประกอบการทางธุรกิจดูในเรื่องอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนทำธุรกิจหรือว่าใครที่จะทำธุรกิจดูตัวเองก่อนนะคะ ว่ามีสิ่งเหล่านี้หรือไม่นะคะ ข้อที่หนึ่ง คุณมีความรู้เกี่ยวกับธุรกิจที่จะทำหรือไม่นะคะ ข้อถัดมานะคะ คุณมีแหล่งเงินทุนในธุรกิจหรือไม่นะคะ ข้อถัดมาพิจารณาดูนะคะ คุณมีความตั้งมั่นในการควบคุมตนเองให้ทำงานได้หรือไม่นะคะ ก็คือทำงานด้วยตนเองไม่มีใครบังคับควบคุมตนเองนะคะ คุณชอบที่จะแก้ปัญหาหรือว่าตัดสินใจด้วยตนเองหรือไม่นะคะ ดูนะคะว่าคุณมักจะทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมายตรงเวลาหรือไม่นะคะ และก็คุณมีนิสัยชอบการแข่งขันในเชิงธุรกิจหรือไม่นะคะ ต่อไปนะคะมาดูอีกว่าคุณสามารถที่จะเริ่มงานและทำงานโดยไม่ต้องมีผู้อื่นกระตุ้นหรือช่วยเหลือ มีหรือไม่นะคะ คุณชอบที่จะเขียนแผนธุรกิจไว้ล่วงหน้าใช่หรือไม่นะคะ คุณมีสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวที่กระทบกระเทือนต่อการทำงานหนักและสามารถทำงานได้ในระยะเวลานานพอที่จะจนกระทั่งธุรกิจประสบความสำเร็จ คุณมีคุณสมบัติข้อนี้หรือไม่มีนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ หลังจากเริ่มธุรกิจคุณได้เตรียมที่จะลดมาตรฐานการครองชีพจนกว่าธุรกิจจะมีรายได้ที่แน่นอนนะคะ แน่นอนแล้วนะคะ ผู้ประกอบการก็คือต้อง ลดระดับหรือว่าต้องมัธยัสถ์อดออมจนกว่าธุรกิจเราประสบความสำเร็จลองดูนะคะ ว่าคุณมีคุณสมบัตินี้หรือไม่นะคะ สิ่งที่จะต้องประเมินอีกนะคะ ดูว่าคุณสามารถทนต่อความกดดันและความตึงเครียดได้หรือไม่นะคะ ถัดมาต้องดูอีกว่าคุณสามารถปรับกลยุทธ์ในการแข่งขันได้รวดเร็วเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงคุณมีหรือไม่นะคะ คุณเชื่อถือบุคคลอื่นและบุคคลอื่นก็เชื่อถือคุณใช่หรือไม่นะคะ คุณมีความสามารถควบคุมตนเองเมื่อเผชิญหน้ากับคู่แข่งทางการค้าใช่หรือไม่ คุณมีความสามารถสื่อสารในการเจรจาที่ดีให้ผู้อื่นเข้าใจในความคิดของคุณใช่หรือไม่นะคะ มาดูต่อนะคะ คุณสามารถแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพด้วยความมั่นใจใช่หรือไม่ มีหรือไม่มีนะคะ ถ้าธุรกิจของคุณปิดกิจการคุณเตรียมพร้อมที่จะเกิดการสูญเสียแล้วหรือยัง มีหรือไม่มีนะคะ คุณยอมรับในสิ่งที่กระทำผิดพลาดไปแล้ว ฟังข้อตักเตือนและข้อเสนอแนะจากบุคคลอื่น มีหรือไม่มีนะคะ ดูนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอจบเอาไว้แค่นี้นะคะ เกี่ยวกับการประเมินความพร้อมใน สองหัวข้อนะคะ ก็คือหัวข้อ บุคลิกภาพของผู้ประกอบการทางธุรกิจและการประเมินความพร้อมของผู้ประกอบการทางธุรกิจนะคะ วันนี้ก็ขอเอาไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ